สวัสดีนะครับเพื่อนๆในเกาหลีใต้นะ ผีน้อยนะครับ เมื่อกี้ดูข่าว น้องๆกลุ่มหนึ่งที่ไปพูดในคลับเฮ้าส์นะฮะ หลายคนนะได้ยินก็คงจะของขึ้นนะผมได้ยินเนี่ยผมยังของขึ้นเลย คืออยากเห็นหน้ามากเลย อยากเห็นหน้าจริง แต่จริงๆอ่ะสำหรับผมอ่ะผมไม่ได้โทษแค่น้องกลุ่มนั้นอย่างเดียวนะ ผมโทษสื่อด้วย คือเราต้องเข้าใจนะว่าสื่อไทยเป็นคนสร้าง ภาพจำพวกนี้มา เวลาเราดูละครไทยใช่ไหม คนขับรถ ทำไมต้องคนขับรถต้องดูโง่แล้วทำไมคนขับรถ จะต้องเป็นคนภาคอีสานเห็นหลายเรื่องนะเยอะ คนใช้ แจ๋วจะต้องเป็นคนที่ไหนฮะ คนอีสานคือมันทำให้เกิดภาพจำไงแล้วเด็กรุ่นหลังมันเห็นนะมันก็เลยแบบ มันคิดแบบนั้นทั้งๆที่เราอยู่ในโลกแห่งความจริงใช่ไหมเรารู้ว่าในชีวิตจริงมันไม่ใช่แบบนั้น จริงๆอะผมอยากให้สื่อนะแบบ เลิกเขียนบทแบบนี้ไปเลย เหมือนต่างประเทศเห็นไหมคือแบบ งานทุกประเภทคืองานนะฮะเขาให้เกียรติหมด คนไทยทำไมต้องเขียนบทให้มันดูโง่ต้องดูแบบโก๊ะแจ๋วบ้านนอกเข้ากรุง มันเลยเกิดภาพจำแบบนี้ไง จะโทษไอ้เด็กกลุ่มนั้นอย่างเดียวก็ไม่ได้หรอก แต่จริงๆก็อยากเห็นหน้ามากเลยอยากเจอมากเลยไอ้เด็กกลุ่มนั้นพูดจาได้แบบ <tsk> พูดแล้วขันเขี้ยวไว้